ค่ะ ขอนำเสนอบ้านเดี่ยวมีความเป็นส่วนตัวสูงเลยนะคะ แปลงนี้นะคะ สงบค่ะทุกท่าน บรรยากาศดีพื้นที่กว้างๆเลยนะคะ มีพื้นที่ว่างเหลือๆด้วยค่ะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ สองห้องนอน สองห้องน้ำค่ะ หนึ่งห้องครัว พื้นที่ใช้สอย หกสิบเจ็ด ตารางเมตรนะคะ อยู่บนที่ดิน หกสิบสาม ตารางวาค่ะ ราคา แปดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ถึงจะเป็นบ้านมือสอง แต่สภาพดีน่าอยู่อาศัย ทำเลดีสะดวกสบาย บรรยากาศก็ดีค่ะ เป็นธรรมชาติสงบ มีความเป็นส่วนตัวร่มรื่นเลยทีเดียวนะคะ อยู่ที่บ้านหัวดูนซอย เจ็ด หมู่ ยี่สิบเอ็ด ตำบลขามใหญ่ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เข้าซอย PSI ไป สอง กิโลเมตรนะคะ ก็จะถึงบ้านแปลงนี้นะคะ แปดแสนห้าหมื่น บาท สนใจนัดชม หรือติดต่อสอบถามเพิ่มเติม โทรคุยกันก่อนได้ค่ะ มีเบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนะคะ ในเวลานี้ JK โน๊ะขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ